สาขากายภาพบำบัด ระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู ขอนำเสนอท่าออกกำลังกายสำหรับผู้ที่มีปัญหาข้อไหล่ ท่าที่ 1 แอ่นอก 1. แขนวางข้างลำตัว งอศอก 90 องศา 2. กดข้อศอกทั้งสองข้างและท้ายทอยลงบนเตียง แอ่นอกขึ้นค้างไว้ 5 วินาที แล้วค่อยๆ ผ่อนวางอกลงบนเตียง ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่าที่ 2 กางปีก 1. ตั้งศอกเอาฝ่ามือแตะใบหูทั้งสองข้าง 2. กางศอกออกไปด้านข้าง พยายามให้แนบกับพื้นเท่าที่ทำได้ โดยไม่ให้มีอาการเจ็บหรือปวด ค้างไว้ 5-15 วินาที แล้วขยับศอกกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำซ้ำ 3 ครั้ง ท่าที่ 3 ท่าทูลหัว 1. กางแขน 90 องศาและงอศอก 2. กางแขนแนบกับพื้นเตียงให้มากที่สุด ไม่เกิน 90 องศา และเหยียดแขนขึ้นให้มืออยู่ระดับใบหู หันฝ่ามือเข้าหากัน แล้วค่อยๆเลื่อนฝ่ามือขึ้นให้เหนือศีรษะมากที่สุด หรือเท่าที่ทำได้ ค้างไว้ 5 วินาที แล้วกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง ท่าที่ 4 ยืดสีข้าง 1. ยืนตรงยกแขนขวาขึ้นเหนือศีรษะ หันหน้ามองฝ่ามือขวาแล้วค่อยๆเอียงตัวไปทางด้านซ้าย โดยให้มือซ้ายค่อยๆเลื่อนลงเท่าที่ทำได้ ค้างไว้ 15 วินาที แล้วกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำสลับอีกด้าน ด้านละ 3 ครั้ง ท่าที่ 5 ก้าวบิดตัว ก้าวขาขวาไปด้านหน้า ย่อเข่าขวาไม่เกินตาตุ่มขวา ยกศอกซ้ายขึ้นมาระดับไหล่ บิดตัวไปทางด้านขวาจนศอกซ้ายอยู่ในแนวเดียวกันกับเข่าขวา ค้างไว้ 5 วินาที แล้วกลับสู่ท่าเริ่มต้น แล้วเปลี่ยนข้างทำซ้ำในลักษณะเดียวกันด้านละ 5 ครั้ง